คุณต้องติดต่อผมได้นะถ้าคุณพยายามจริงๆ ผมก็จะมีเป็นนามปากกาชื่ออีสาน บอยดรีม มีการเชื้อเชิญนะครับผมมาแสดง ในเปิดตัวแกลเลอรี่ สองพันสิบห้า นะครับก็คือเดือน June นี่แหละ feedback ของภาพถ่ายนี่ก็คือดีมากก็เลยแบบ คุณเจอร์มี่ก็เลยได้ได้เชิญมามาโซโล่นะครับอีกครั้งหนึ่งในในในปีนี้ก็รู้สึกว่าทำงานกันได้ดีแล้วผมก็ตอบตกลงไป ชื่องานจะเป็น Save Thai Buffalo แล้วก็งานประดับกระจกสีในช่างสิบหมู่เนี่ยก็จะเรียกว่าเทคนิคการ ประดับกระจกสีนะครับเกิดประกายความคิดว่าเราน่าจะเอาความเป็นโฟกอีสานที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีเนี่ยเอามาทำในงานเทคนิคนี้นะครับซึ่งจริงๆในไทยก็คือผมก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน มันสีสันมัน colorful อยู่แล้วนะครับก็เลยเอาเอามาเริ่มตั้งแต่ตอนตอนที่เริ่มทำ thesis นะครับ ในในส่วนของเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ ความเป็นเป็นอยู่ในอีสานเพราะว่าผมนี่คือเป็นเด็กต่างจังหวัดเกิดมาจากต่างจังหวัด แบบแล้วก็เข้ามาในเมืองโดยที่ว่ารู้สึกว่า memory หรือว่าความทรงจำในสมัยเด็กบรรยากาศที่มันสร้างเราเนี่ยอยู่ระดับมัธยมก็เลยเอาเอาเอาช่วงเวลานั้นที่มันเป็นช่วงเวลาดีๆเนี่ยเอามาใส่ในในงานประดับกระจกนะฮะ จบศิลปะไทยมานะตอนหลังที่จบมาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะจะพักเบรกเพราะว่าการทำอะไรที่ซ้ำๆต่อเนื่องเนี่ยคือผมรู้สึกว่าถ้าทำต่อเนื่องไปแล้วก็จะไม่ไม่ทำไม่ได้ดีแล้วก็เลยเลยรู้สึกว่ามามาสนใจภาพถ่าย
อีสานคือว่าอีสานอีสานบอยซอยโฟคืออีสานเด็กที่เขามาต่างต่างจังหวัด
ในปี สองพัน สองพันหก เนี่ยนะครับ สองพันเจ็ด เนี่ยผมก็กลับไปที่อุบลที่บ้านเกิดของผม ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่า Impact ของความเป็นเป็นเป็นตัวเราที่มัน contrast กับความเป็น เป็นต่างจังหวัดเป็นเป็นเป็นบ้านนอกนะครับที่เราเรียกนะครับผมรู้สึกว่ามันมีความ contrast แล้วก็ทำภาพถ่ายซีรีส์แรกออกมาเป็นอีสาน บอยดรีมได้พาเพื่อนชาวต่างชาติแล้วก็ไปปีนต้นไม้ไปถ่ายรูปในทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน contrast กับกับงานประดับกระจกที่ทำเพราะว่าประดับกระจกเนี่ยคือการเอาเอาอดีตเข้ามาเข้ามาอยู่ในงานปัจจุบันที่เรารู้สึกว่าเราโหยหาอดีตแต่การทำภาพถ่ายก็คือการเอาปัจจุบันมาเป็นการบันทึกภาพให้มันเป็นเป็น memory เป็นความทรงจำณปัจจุบัน ก็เลยรู้สึกว่ามีความสนใจแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่ทำมาก็มีการตอบรับที่ดีกับงานภาพถ่ายที่เป็นงานร่วมสมัยก็รู้สึกว่าก็น่าสนใจดีแต่ว่าผมผมไม่ใช่เป็นช่างภาพนะฮะแต่ว่าผมจะเป็น Art Director มากกว่านะครับ พื้นเพของผมที่เป็นลูกชาวนาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่า ควายเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ มันน่ารักอ่ะ แล้วก็อยากจะเอามาเอาไว้ในงาน จนรู้สึกว่ามันมี ครั้งหนึ่งที่ผมไปทำภาพถ่ายในปี สองพันสิบ นะครับ ชื่อซีรีส์ Dream of Beyond นะครับ หรือว่าภาษาไทยคือความฝันอันไกลโพ้นเนี่ย เพราะว่าผมมา มาตั้งข้อสงสัยว่าทำไมควายในในบ้านเราถึงเป็น มีสัญลักษณ์ของความเป็นเป็นทางลบอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าเราจะชอบบอกว่าแบบควายโง่หรือว่าสีซอให้ควายควายฟังอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าทั้งที่ ควายก็น่าจะถูกยกย่องนะครับในทางในทางบวกบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยเอาควายเนี่ยมาถ่ายรูปอยู่ในสตูดิโอ ซึ่งตอนนั้นคือคือไม่ได้เป็นควายตัวเองนะฮะ ชอบที่จะทำภาพควายให้เขามีความเป็น modern มีความเป็นทันสมัย มีความเป็น dramatic อยู่ในอยู่ใน portrait ของเขานะครับ ควายก็จะแสดงออกว่าเขาเขาถูก train มาเป็น เป็น entertainer มันน่าสนใจตรงนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นการ transform ของควาย ให้เขามีอัตลักษณ์ใหม่ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเราอยากจดจำอัตลักษณ์เดิมของเขาอยู่ ทีนี้พอมาถึงซีรีส์นี้เขาเรียกว่า Save Thai Buffalo เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมเริ่มที่จะ ไปไถ่ควายด้วยตัวเองนะครับ ก็คือเอาเอาเงินของผมที่ที่ไม่มีอยู่แล้วนี่นะฮะ เอาไปไถ่ควายเสร็จแล้ว แล้วก็เลี้ยงเข้ามาจนโตแล้วผมก็ เอาเขามาถ่ายภาพ ซึ่งซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่พิเศษเพราะว่าเป็นควายที่ ก็มีบางตัวที่ที่เป็นควายผมเลี้ยงไว้เองนะครับ ก็คือทั้ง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 สิบภาพนี้ก็จะ เป็นส่วนหนึ่งที่มีความต่อเนื่องมาจากซีรีส์แรกๆก็คือจะเป็นควายที่ผม train มาเพื่อที่จะทำภาพถ่ายนะครับ อันนี้คือความน่าสนใจของงานซีรีส์นี้นะครับ งานเนี่ยจะ เปิด Public นะครับวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ แล้วก็งานก็จะแสดงไปประมาณสัก เดือนประมาณเดือนครึ่งนะฮะ ครับน่าจะใช่ ก็ขอเชิญชวนให้ให้มาดูนะฮะแกลเลอรี่อาจจะอยู่ไกลนิดนึง แต่ว่าคิดว่างานนี้อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ชอบทั้งงานประดับกระจกผมเองนะครับ เพราะว่าผมก็ทำมาหลายปีก็ไม่ค่อยได้ได้แสดงเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืองานภาพถ่าย คือให้ ให้มาดูแล้วก็มาตั้งคำถาม เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้กับควายไทย เพราะว่าเขาก็เป็น represent ของความเป็น อาชีพเกษตรกรรมของของของบ้านเรานะครับ โดยเฉพาะประวัติของการทำนาของเขา แต่ทุกวันนี้คือเราไม่ได้ทำเราไม่ให้ให้เขาทำนาแล้วเนี่ย แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะมา develop เป็นอย่างอื่นได้ โดยเฉพาะของผมเอง ผมก็เอาเอาเขามามาเป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะของผมอย่างนี้ครับ ไงก็ขอฝากเข้ามาดูนะครับ